มีการเช่าเรือไว้ลำหนึ่งนะครับสัญชาติสิงคโปร์นะครับที่คาดหมายว่าจะเดินทางออกจากประเทศไทยนะ ซึ่งการเดินทางออกจากประเทศไทยนั้น เรือที่ว่าเนี่ยก็เป็นเรือยอชอย่างดีเลยนะครับนะตามรายงานของสื่อมวลชนเนี่ย ที่ มีการเตรียมการในทุกวิถีทางหากสถานการณ์ไม่ปกตินะครับก็อาจจะเดินทางจากประเทศไทยมุ่งหน้าสู่กัมพูชาจากเกาะช้าง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตรนะคราวนี้ก็ไปเจอกับ นายกรัฐมนตรีนะครับของมาเลเซียเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งอันวาอิบราฮิมแล้วก็ทักษิณก็ยอมรับว่ามีการเจอกันจริง
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ไปหลีเป๊ะเป็นไงบ้างครับท่าน เบื้องต้นไปหลีเป๊ะเป็นไงบ้างครับท่าน การเจรจาพูดคุย เรียบร้อยดีครับ เป็นการคุยในประเทศไทยใช่ไหมครับ เป็นการคุยในประเทศไทยนะครับท่าน
ครับ
ท่านเปิดกระจก
นี่ฮะคืออันนี้เนี่ยเป็นการให้สัมภาษณ์ รอบแรกนะครับบอกว่า คุยกันเรียบร้อยดีแต่หลังจากนั้นเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ บอกว่าการคุยเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดีที่ได้พูดคุยเรื่องสถานการณ์ในภาคใต้เรื่องอาเซียนและก็เมียนมารวมถึงสถานการณ์โลกด้วยหลังจากที่โลกได้เปลี่ยนแปลงไป ก็ได้พูดคุยกันเยอะโดยเฉพาะประเด็นเศรษฐกิจของประเทศไทย เพราะการจะสร้างอาเซียนเพราะตอนนี้อาเซียนต่างคนต่างอยู่อยากให้มีความเข้มแข็งรวมกันเป็นหนึ่งและเป็นพลังของ700ล้านคนให้มีพลังมากกว่าเดิมไม่เช่นนั้นจะเป็นพลังของประเทศไทยแค่70ล้านคนและมาเลเซีย20ล้านคน การจะทำให้รวมกันก็ทำให้เป็นพลังที่ เป็นนโยบายรวมกันของอาเซียนนะครับก็เป็นการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมในภายหลังของคุณทักษิณนะครับก็ยอม
ถามตรงๆนะคะ
ค่ะ
ท่านจะติดคุกไหมอะ
ไม่ติดหรอกค่ะ
ไม่ติดหรอ
ค่ะจะมีอะไรยังไงท่านก็ไม่ได้อยู่ในนั้นหรอกค่ะ
หรอคะ
ค่ะคนสำคัญนะคะแล้วก็มีประเด็นแบบนี้อยู่แล้วหนูก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ต้องเจอข่าวจริงบ้างข่าวเท็จบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อขี้ปากเนาะ
ที่ปากคนก็พูดไปเรื่อยแต่ว่าหนูเคยบอกไปสมัยท่านยิ่งลักษณ์ ให้รีบไปก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ไปณวันนี้หนูก็ขอพูดเหมือนกันว่าขอให้ท่านไปก่อนที่จะต้องหนีไปแบบไม่มีเกียรติอีก
ของการพลิกผันอย่างแรง วันนี้ผมพูดได้คำเดียวท่านผู้ชมครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเจ๊งแล้ว เจ๊งเพราะคุณทักษิณเป็นคนทำให้เจ๊งคุณทักษิณเห็นกับตัวแล้วไม่ยอมเสียสละอะไรทั้งสิ้น แล้วคุณทักษิณพร้อมจะเสียสละทุกอย่าง แม้ทั้งพรรคเพื่อไทยพังก็ยอมเพื่อให้ตัวเองไม่ต้องไปติดคุก
อันวาอิบราฮิมนะฮะได้โพสต์บน Facebook ของเขาบอกว่าได้ไปเจอกับทักษิณชินวัตรเป็นที่เรียบร้อยได้มีการคุยกันเรื่องอาเซียน นะครับ ที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะครับก็มีรายงานของสื่อมวลชนว่ามีการนั่งเรือยอชนะครับไปคุยกัน นะที่บริเวณกลางทะเล นะทักษิณชินวัตรก็ออกมา พูดบอกว่ามีการเจอกันเรียบร้อยคุยกันเรียบร้อยและยังตำหนิสื่อมวลชนเนี่ย ว่า รายงานข่าวมากนะจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ตรง กับข้อเท็จจริงนะครับแต่ก็ตามเนี่ยการเคลื่อนไหวของทักษิณทั้งหมดสื่อมวลชนจับตาไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนและ อยู่ที่จุดใดก็ตาม ทักษิณคงงงสื่อมวลชนไทยทำไมรู้มากจริงๆนะครับว่าทักษิณเดินทางไปเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลติดกับชายแดนไทยมาเลเซีย นะครับจริงๆที่สาเหตุที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะครับคนทั่วไปก็มองอ้าวเขาไปเจรจากันนี่เนื่องจากทักษิณถูกตั้งเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของอันวาอิบราฮิมเพื่อนรักนะครับให้เป็นที่ปรึกษา ส่วนตัวในการเป็นประธานอาเซียน ซึ่งปี 2568 เป็นต้นไปนะครับอันวาอิบราฮิมนะฮะซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียก็จะรับตำแหน่งประธานอาเซียน นะครับจากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยถ้าเราดูในเชิงปรากฏการณ์ก็คงแค่นั้น แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงคงเห็นชัดเจนนะทักษิณกำลังเป็นหนูติดจัน แต่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาก่อนนั้นว่ามีเส้นทางที่จะเดินทางไปทางเรือโดยเฉพาะเลย นะครับที่มีการเช่าเรือไว้ลำหนึ่งนะครับสัญชาติสิงคโปร์นะครับที่คาดหมายว่าจะเดินทางออกจากประเทศไทยนะ ซึ่งการเดินทางออกจากประเทศไทยนั้น เรือที่ว่าเนี่ยก็เป็นเรือยอชอย่างดีเลยนะครับนะตามรายงานของสื่อมวลชนเนี่ย ที่ มีการเตรียมการในทุกวิถีทางหากสถานการณ์ไม่ปกตินะครับก็อาจจะเดินทางจากประเทศไทยมุ่งหน้าสู่กัมพูชาจากเกาะช้าง นะฮะไปยังกัมพูชาทางเรือสังเกตว่าช่วงนี้ไม่ว่าการจะไปหัวหินก็จะไปทางทะเล นะฮะแล้วก็เรื่องของเกาะช้างก็มีรายงานที่เกิดขึ้น คราวนี้ก็จู่ๆก็ไปโผล่หลีเป๊ะ มีธรรมนัสพรหมเผ่าฮะผู้ที่ เพิ่งหักหลังลุงป้อมมาหมาดๆเนี่ยนะฮะก็ไปประกบติดตามนะฮะก็มีรายงานว่าจะมีการปรับรัฐมนตรี เจ้าธรรมนัสกลับมาเป็นรัฐมนตรีของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งอีกรอบหนึ่งนะฮะเรื่องนี้น่าสนใจ นะฮะจับตามองให้ดีฮะ หนูกำลังติดจันหนูกำลังหนีไปทุกวิถีทางการจะหนีซ้ายหนีขวาหนีหน้าหนีหลังหนีอย่างใดนะฮะเราก็ โปรดติดตามตอนต่อไปนะฮะเกมการเมืองกำลังครุกรุ่นกำลังสนุก นะขึ้นปี 2568 ยิ่งสนุกกว่านี้ การเคลื่อนไหวของม็อบ การเคลื่อนไหวของ ทหารนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ไปตบเท้า รวมกันอยู่กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพเรือ ทัพอากาศ3ปอไปหมด <coughs> ไปอวยพรปีใหม่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ คงเป็นคำตอบชัดเจนว่าทหารทั้งหมดยังคงยืนข้างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่สู้กับทักษิณชินวัตรนะฮะคราวนี้ใครจะแพ้ใครชนะ จับตามองให้ดีฮะว่าพลเอกประวิตรปีใหม่จะมีทีเด็ดอย่างไรนะครับและอนุทินจะรอดจากการยุบพรรคได้หรือไม่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม อย่ามาดึงฟ้าให้ลงมาต่ำอย่ามาย่ำน้ำใจของคนไทย แค่เพียงมึงคิดมึงก็ผิดมากมาย ก็แล้วทำไมมือกฎหมายถึงไม่ทำงาน กอบโกยโกงกินไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ อำนาจบ้าบอพอเสียทีเถิดพอเสียที กฎหมายแก้กันวุ่นวายหนีตายหรือนี่ ระวังให้ดีจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมลือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย รู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ไม่คิดสร้าง อย่าดึง ให้ลงมาต่ำ มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมหรือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ใครละเว้ย